ต่างจากตอนนี้ เชสก์วิเคราะห์สาเหตุ ซาลาห์ ฟอร์มบ่เปรี้ยงกับเชลซี ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเบิ่งบอลออนไลน์ดังเด้อจ้าเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกมื้อขอบคุณจ้า อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนวิเคราะห์สาเหตุที่โมซาลาห์บ่ประสบความสำเร็จตอนค้าแข้งกับสิงห์บลู เชสก์ ฟาเบรกัส อดีตกองกลางทีมชาติสเปน วิเคราะห์สาเหตุที่โมฮาเหม็ด ซาลาห์ ระเบิดฟอร์มเก่งบ่ได้ตอนที่ค้าแข้งอยู่กับเชลซี สิงห์บลูคว้าโตดาวเตะชาวอียิปต์มาร่วมทีมเมื่อตอนเดือนมกราคมปี 2024 แต่บ่สามารถแย่งตำแหน่งตัวจริงได้จากแผงแนวรุกที่มี เอเดน อาซาร์ วิลเลียน และอังเดร ชูเล่ เป็นคู่แข่ง จนถูกปล่อยโตให้โรม่า ก่อนสิมาเป็นกำลังหลักของลิเวอร์พูลในปัจจุบันโดยฟาเบรกัสที่เคยร่วมงานกับซาลาห์ที่เชลซีในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาล 2024-15 วิเคราะห์ว่าเฮ็ดในอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาถึงฟอร์มบ่ดีเหมือนปัจจุบันกับหงส์แดง
ตอนนั้นซาลาห์เขา บางทีอาจเป็นเพราะไม่ค่อยได้รับโอกาส คุณสามารถเห็นศักยภาพของเขา เขารวดเร็วและโจมตีพื้นที่ของว่างคู่ต่อสู้ได้ดี แต่เขามีปัญหาเมื่อต้องดวลตัวต่อตัว อาจเป็นเพราะเขาไม่แข็งแกร่งเหมือนตอนนี้